กลับมาติดตามนะครับ ในช่วงของ กีฬานะครับ เริ่มต้นที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก่อนเลยนะครับได้ส่งหนังสือแจ้งกับ เอ เอฟ ซี และ เอ เอฟ เอฟ นะครับขอสวมชุดแข่งขันสีดำจัดพิธีการถวายความอาลัยก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับ ซึ่งให้มีการยืนสงบนิ่งนะครับ เป็นเวลาหนึ่งนาทีก่อนเริ่มการแข่งขันฟุตบอล ระดับสโมสรในไทยทุกรายการและ ฟุตบอลระดับนานาชาติทุกรายการเพื่อเป็นการถวายความอาลัยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคม นะครับก็ได้แจ้งแนวทางปฏิบัติแสดงความอาลัยสำหรับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลทุกระดับแล้ว โดยขอให้นักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีมและผู้ตัดสินที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเนี่ยสวมปลอกแขนสีดำด้านใดด้านหนึ่งเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ และการแสดงภาพถวายความอาลัยบนจอภายในสนาม รวมถึงขอความร่วมมือจากผู้เข้าชมการแข่งขันงดใช้อุปกรณ์เชียร์ที่ส่งเสียงดังเช่น กลองแตรหรือป้ายข้อความที่ไม่เหมาะสมนะครับ แต่ ถ้าจะรับชม และถ้าจะเชียร์ก็สุภาพนิดนึงสำรวมและเคารพต่อบรรยากาศแห่งความอาลัยในประเทศด้วยนะฮะ สำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมทำการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด พฤศจิกายนนะครับ โดยจะทำการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องก่อน อุ่นเครื่องพบกับฝรั่ง ขออภัยทีมชาติสิงคโปร์ ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน และแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี นัดที่ห้า ด้วยการบุกเยือนกับศรีลังกาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับก็ติดตามกันไว้นะครับ เก็บตกผลบอลเมื่อคืนนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ มีข่าวออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลคาบ้านอีกแล้วนะครับศูนย์ประตูต่อสามนะฮะ โดยพ่ายกับคริสตัลพาเลสนะครับในศึกคาราบาวคัพ นะครับ ซึ่ง คนที่ทำประตูนะฮะในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นอิสมาอิลาซานะครับ นาทีที่ สี่สิบห้า คนเดียวกันเลยนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ เป็นใบแดงฮะ อามาร่านันโลนะฮะใบแดงนะครับและนาทีที่ แปดสิบเจ็ด เยเรมี่ปิโน่นะครับ ลิเวอร์พูลคาบ้านนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ติดตาม ซีเกมกันต่อดีกว่านะครับ สืบเนื่องจากการจับสลากนะครับแบ่งกลุ่มฟุตบอลชายในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม โดยปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพนะฮะ กลุ่ม เอ ซึ่งมีทีมชาติไทยอยู่กับติมอร์เลสเต้และกัมพูชา เดิมมีกำหนดฟาดแข่งกันที่สนามติลสุรานนท์จังหวัดสงขลานะครับ แต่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 ล่าสุดวันนี้ นะครับ การเปลี่ยนแปลง ก็ได้เกิดขึ้นในการประชุมของฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ โดยมีนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน ได้มีการหารือถึงข้อกังวลเรื่องการเดินทางที่อาจจะทำให้นักเตะไทยเนี่ยอ่อนล้านะครับ มติที่ประชุมจึงออกมายืนยันอย่างเด็ดขาดว่าการแข่งขันในกลุ่ม เอ ของทีมชาติไทยจะย้ายสังเวียนเตะ กลับมาเตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานคร เพื่อความสะดวกและลดภาระการเดินทางของนักกีฬาเจ้าภาพครับโดยมติดังกล่าวเป็นอำนาจของฝ่ายจัดการแข่งขัน และไม่เกี่ยวข้องกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่อย่างใดนะ ขณะเดียวกันกลุ่ม ซี ที่ประกอบด้วยอินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ อาจถูกโยกไปแข่งขันที่สนามติลสุรานนท์แทน โดยจะมีการพูดคุยเพื่อสรุปและประกาศอย่างเป็นทางการต่อไป ส่วนกลุ่ม บี จะยังคงแข่งขันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีตามเดิม สำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่าเป็นการปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญของเจ้าภาพนะครับ ที่เน้นความพร้อมของนักฟุตบอลเป็นหลัก ก่อนเดินทางล่าเหรียญทองในบ้านให้ได้ หลังจากก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยไม่ได้เหรียญทองมาแล้ว สาม ครั้งติดต่อกัน โดยครั้งล่าสุดคือปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวภาคค่ำนะฮะ ในข่าวข่าวสำหรับซีเกมนะครับ ในช่วงเวลานี้ผมอาจจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันมีข่าวออกมาผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามอยู่เหมือนกัน เราลากันไปเลยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นเทปเหมือนเดิม แต่ผมมีเรื่องเล่าที่อยากจะให้ที่อยากจะมาเล่าในข่าวภาคค่ำมากในวันพรุ่งนี้ ส่วนเรื่องอะไรนั้นรอติดตามครับ สวัสดีครับ